ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาว pakamad sounpo เกิดวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2537
ปัจจุบันอายุ 26 ปี
ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 142 หมู่ 9 ตำบลป่าแมด อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ สำเร็จการศึกษาเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2561 ประวัติการทำงานและการรับราชการ วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านอรุโณทัย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 จนถึงปัจจุบัน ตามบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่
งานที่ได้รับมอบหมาย ปีพุทธศักราช 2561 ได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/12 จำนวนนักเรียน 25 คน ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 จำนวนนักเรียน 35 คน ปีพุทธศักราช 2563 ได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 จำนวนนักเรียน 32 คน
มีหน้าที่จัดการเรียนการสอน 6 กลุ่มสาระวิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และวิชาศิลปะ
สุขศึกษาและพลศึกษา และสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยรวมมีชั่วโมงการสอนทั้งหมด 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ปฏิบัติงานในหน้าที่พิเศษ ดังนี้ งานวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่จัดกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ ฝ่ายพิธีการงานต่างๆของโรงเรียน และหน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานครูเด็กพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ ดูแล ให้ข้อมูล ทำแผน IEP และคัดกรองเด็กนักเรียน งานครูประจำชั้น ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 งานครูเวรประจำวัน ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมดูแลนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธง อบรมนักเรียนในช่วงเช้าและเวลาเลิกเรียน การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณและจิตสำนึกในวิชาชีพครู นางสาว pakamad sounpo เป็นข้าราชการครูที่มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และช่วยเหลืองานของชุมชนอยู่เสมอ เช่น ร่วมงานของชุมชน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม ดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นจากอบายมุข สิ่งเสพติด ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ ศึกษาค้นคว้า และสร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ และมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ได้รับหน้าที่ในการจัดทำหลักสูตรวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ออกแบบการจัดการเรียนการสอนทุกครั้ง โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน โดยใช้เพลง เกม สื่อ เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับเนื้อหา และให้เกิดคุณภาพแก่ผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน มีการจัดตกแต่งห้องเรียนให้ผู้เรียนรู้สึกอยากเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีความประพฤติดี และคอยดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอยู่เสมอ มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ เพื่อนำความรู้มาใช้ในการพัฒนาตนเองในการประกอบวิชาชีพ อาทิเช่น อบรมเชิงปฏิบัติการ และดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เป็นคณะกรรมการดำเนินการทดสอบวัดความสามารถในการอ่านเขียนของนักเรียน ได้เข้าร่วมกิจกรรมงานกีฬาและกีฬาสีของโรงเรียน วันคริสต์มาส วันเด็ก วันสัปดาห์ห้องสมุด วันตรุษจีน งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เข้าร่วมกิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 69 เข้าร่วมกิจกรรมโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2562 ศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนบ้านปลาดาว อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมโครงการเปิดบ้านวิชาการและภูมิปัญญาท้องถิ่น ประจำปีการศึกษา 2562 มีการทำงานเป็นทีมที่ดี สามารถร่วมทำงานเป็นทีมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น ให้ความร่วมมือในการจัดทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม อีกทั้งยังสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้ อาทิเช่น ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นในการจัดทำการเรียนการสอน การออกแบบสื่อ นวัตกรรมใหม่ๆให้กับผู้เรียน เป็นต้น
ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับหน้าที่เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมละครประวัติศาสตร์ ในงานศิลปหัตถกรรมแห่งชาติ ทั้งระดับศูนย์เมืองนะ และระดับเขต โดยได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง เข้ารอบการแข่งขันในระดับภาค และได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับที่ 3 ที่จังหวัดสุโขทัย ได้รับรางวัลเหรียญทอง ห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนและของศูนย์เมืองนะ ได้รับรางวัลคนดีศรีสพป.เชียงใหม่ เขต 3 ได้รับผลการทดสอบคะแนน NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ คะแนนเต็ม 100 คะแนน
ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ และผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ สืบต่อไป